สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันสายเลยนะคะ <laughs> ค่ะ วันนี้เรามาเจอกัน EP ที่ 336 นะคะ EP ที่ 336 นี้นะคะ เป็นคลิปของฉบับวันที่ 28 ค่ะ เดือนมีนาคม ปี 2568 นะคะ วันนี้น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ 50 รายการค่ะ 50 รายการนี้นะคะ องค์ละ 300 บาททุกรายการเลยนะคะ พี่ๆนะ องค์ละ 300 บาททุกรายการค่ะ EP ที่ 336 นะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 0814939166 ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน QR code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกเก็บเงินปลายทางเพียง1รายการ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทาง ถ้าหากลูกค้าเก็บปลายทางนะคะ ปลายทาง1รายการบวกเพิ่ม 50 ค่ะ ปลายทาง2รายการนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ โอนก็จัดส่งฟรีเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะโทรมาหรือแอดไลน์มานะคะ อย่าลืมแจ้ง EP ทุกครั้งนะคะพี่ๆนะ แจ้ง EP ทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะ <coughs> EP ไหนก็ตามนะคะ EP หมายถึง EP ลำดับคลิปของหนูนั่นเองนะคะ EP นี้คือ EP ที่ 336 อย่างนี้เป็นต้นไปนะคะ ค่ะ แล้วก็บอกหมายเลของค์พระให้ถูกต้องด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ เพื่อที่จะได้คุยรายละเอียดตรงกันเนาะค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้านะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่1กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เป็นพระสังฆจายเนื้อผง ด้านหน้าค่ะ รายการที่1 300 บาททุกรายการนะคะ รายการนี้รายการที่1ค่ะ รายการนี้รายการที่1นะคะ พระสังฆจายค่ะ รายการที่1ด้านหลัง รายการนี้รายการที่1 ต่อไปนะคะ รายการที่2 รายการที่2 พระกิ่งไม่ทราบที่ รายการนี้รายการที่2นะคะ พระกิ่งค่ะ รายการที่2ด้านหลัง ต่อไปนะคะ รายการที่3รายการที่3เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการที่3ด้านหน้า เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะรายการที่3รายการที่3ด้านหลัง ปี2510ค่ะรายการที่3ต่อไปนะคะรายการที่4รายการที่4นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะรายการที่4ด้านหน้า <coughs> รายการที่4ด้านหลัง รายการนี้รายการที่4นะคะต่อไปนะคะรายการที่5รายการที่5นะคะเหรียญหลวงปู่แพ้วรายการที่5ด้านหน้า <coughs> รายการที่5ด้านหน้าค่ะ รายการที่5ด้านหลัง ต่อไปนะคะรายการที่6รายการที่6นะคะเป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่6ด้านหน้า รายการที่6ด้านหลัง รายการที่6ด้านข้าง รายการนี้รายการที่6ค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่7รายการที่7นะคะเป็นเหรียญพ่อกันลงยาค่ะรายการที่7ด้านหน้า รายการที่7ด้านหลัง รายการนี้รายการที่7ค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่8รายการที่8ด้านหน้าค่ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการที่8ด้านหน้า รายการที่8ด้านหลัง รายการนี้รายการที่8ค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการที่8ต่อไปนะคะรายการที่9รายการที่9นะคะ รายการที่9พระผงสุพรรณค่ะด้านหน้า รายการที่9ด้านหน้าค่ะ รายการที่9ด้านหลัง รายการนี้รายการที่9ค่ะต่อไปนะคะรายการที่10รายการที่10เป็นหลวงปู่ศิลาค่ะรายการที่10ด้านหน้า รายการที่10ด้านหลัง ต่อไปนะคะรายการที่11นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะปี2460รายการที่11นะคะหลวงพ่อพระพุทธโสธรค่ะ ด้านหน้า รายการที่11 11ด้านหลังค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 12 12นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธโสธรค่ะ รายการที่ 12 เป็นเหรียญพระพุทธโสธร ปี 2460 รายการที่ 12 12 ด้านหลัง 12 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 12 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 13 13 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานค่ะ รายการที่ 13 ด้านหน้า 13 เหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพาน 13 ด้านหน้าค่ะ 13 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 13 ต่อไปนะคะ รายการที่ 14 14 ลูกอมค่ะ 14 ด้านหน้าค่ะ 14 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 14 ต่อไปรายการที่ 15 15 พระสมเด็จค่ะ รายการที่ 15 ด้านหน้า 15 ด้านหน้า 15 ด้านหลัง 15 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 15 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 16 16 นะคะ หลวงพ่อคูณนั่งพานค่ะ รายการที่ 16 ด้านหน้า 16 ด้านหลัง ปี 37 16 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 16 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 17 17 ด้านหน้าค่ะ 17 ด้านหน้านะคะ 17 เป็นพระหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ รายการที่ 17 ด้านหน้า 17 ด้านหลัง 17 ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ 17 ต่อไปนะคะ รายการที่ 18 18 นะคะ ด้านหน้าค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม รายการที่ 18 18 ด้านหน้า 18 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 18 ค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม 18ด้านหลังนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ต่อไปรายการที่19 19เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ19ด้านหน้า19รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะด้านหน้า19ด้านหลัง19ด้านหลังค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่19ต่อไปนะคะรายการที่20ค่ะ20ด้านหน้าค่ะ20เหรียญหลวงพ่อคล้าย20ด้านหน้า20ด้านหลัง รายการนี้รายการที่20เหรียญหลวงพ่อคล้ายค่ะต่อไปนะคะรายการที่21 21นะคะเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิง21ด้านหน้า21ด้านหลังค่ะ ปี2467 21ด้านข้าง รายการนี้รายการที่21นะคะต่อไปรายการที่22 22เป็นเต่าค่ะ22ด้านหน้า22ด้านหลัง รายการนี้รายการที่22ค่ะ22ด้านหน้าค่ะต่อไปรายการที่23 23นะคะจะเป็นพระสมเด็จค่ะ23ด้านหน้า23พระสมเด็จค่ะ23พระสมเด็จด้านหน้า23ด้านหลัง รายการนี้รายการที่23ค่ะต่อไปนะคะรายการที่24 24ด้านหน้าค่ะ24ด้านหน้า24ด้านหลัง รายการนี้รายการที่24นะคะ24ด้านข้างค่ะ24ก้นต่อไปนะคะรายการที่25 25นะคะเหรียญพ่อแดง25เหรียญพ่อแดงปี2503 25ด้านหลัง รายการนี้รายการที่25ค่ะต่อไปนะคะรายการที่26 26นะคะพระปิดตา26พระปิดตาด้านหน้าค่ะ26ด้านหลัง รายการนี้รายการที่26ค่ะพระปิดตาต่อไปนะคะรายการที่27ค่ะ27ด้านหน้าค่ะ27นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่27นะคะเหรียญพ่อกวย 27ด้านหลัง ต่อไปนะคะ รายการที่28 28นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ28ด้านหน้า28ด้านหลัง28ด้านข้าง รายการนี้รายการที่28ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม ต่อไปนะคะ รายการที่29 29นะคะ เหรียญปู่ศรี29ด้านหน้า29ด้านหลัง ปี2517ค่ะ รายการนี้รายการที่29นะคะ29ด้านข้าง ต่อไปนะคะ รายการที่30 30ด้านหน้าค่ะ30นะคะ จะเป็นของหลวงพ่อกวยนะ30เป็นของหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหน้าค่ะ30ด้านหลัง รายการนี้รายการที่30ค่ะ ของหลวงพ่อกวยค่ะ ต่อไปรายการที่31 31เป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ31จอบหลวงพ่อเงินด้านหน้า31นะคะ31ด้านหลัง จอบหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่31ต่อไปรายการที่32 32พระปิดตาค่ะด้านหน้า32ด้านหลัง รายการนี้รายการที่32ต่อไปรายการที่33 33พระสมเด็จค่ะ33พระสมเด็จด้านหน้า33ด้านหลัง33ด้านข้าง รายการนี้รายการที่33ค่ะ ต่อไปรายการที่34 34เหรียญพ่อเงินค่ะ34ด้านหน้า34ด้านหลัง34ด้านข้าง เหรียญหลวงพ่อเงิน ต่อไปรายการที่35 35นะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่35ค่ะ35นะคะ เป็นลูกอมนะคะ35ลูกอมสีผึ้ง ด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง ต่อไปนะคะ รายการที่36 36นะคะ เหรียญพญาพิชัยดาบหักค่ะ รายการที่36 36ด้านหน้า 36ด้านหลัง ปี2513รายการที่36ต่อไปนะคะ รายการที่37 37หลวงปู่ทวดค่ะ37ด้านหน้า37หลวงปู่ทวดค่ะ 37ด้านหน้า37ด้านหลัง รายการนี้รายการที่37ต่อไปนะคะรายการที่38 38เหรียญหลวงพ่ออีค่ะด้านหน้า38ด้านหลัง38ด้านข้างรายการนี้รายการที่38ต่อไปรายการที่39 39เหรียญพ่อฉุยค่ะ39ด้านหน้า39ด้านหน้าค่ะ39ด้านหลัง รายการนี้รายการที่39ค่ะต่อไปนะคะรายการที่40 40จอบหลวงพ่อเงินค่ะ40ด้านหน้า40ด้านหลัง40ด้านข้าง รายการนี้รายการที่40จอบหลวงพ่อเงินค่ะ ต่อไปรายการที่41 41พระปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะ41ด้านหน้า41พระปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะด้านหน้า41ด้านหลัง41นะคะพระปิดตาหลวงพ่อแก้วรายการที่41ต่อไปรายการที่42สิงห์ค่ะ42ด้านหน้า รายการนี้รายการที่42ค่ะ ต่อไปรายการที่43 43ด้านหน้าค่ะ43ด้านหน้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่43ต่อไปรายการที่44 44นะคะเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ44เหรียญหลวงพ่อทวดเหรียญฉลุนะคะ44ด้านหน้า44ด้านหลัง ต่อไปนะคะรายการที่45 45ด้านหน้าค่ะหลวงพ่อสุดวัดกาหลง45ด้านหน้า45ด้านหลัง ปี2521รายการที่45ค่ะ45ด้านข้าง ต่อไปนะคะรายการที่46 46ด้านหน้าค่ะ46ด้านหลังหลวงปู่ทิมปี2518รายการที่46นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่47 47เหรียญหลวงพ่อหล่ำค่ะ47ด้านหน้า รายการนี้รายการที่47นะคะด้านหน้าค่ะ47ด้านหลัง47ด้านข้างรายการนี้รายการที่47ค่ะต่อไปรายการที่48 48 เหรียญหลวงพ่อทวดค่ะ 48 เหรียญหลวงพ่อทวดด้านหน้า 48 ด้านหลัง 48 ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ 48 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 49 49 เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ 49 เหรียญหลวงพ่อคูณด้านหน้า 49 ปี 2519 รายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการที่ 50 รายการสุดท้ายค่ะ 50 รายการสุดท้ายนะคะ เป็นเหรียญรอยพระบาทนะคะ เหรียญพระพุทธบาทนะคะ รายการที่ 50 ของหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านหน้า ด้านหลัง รายการที่ 50 นะคะ 300 บาททุกรายการนะคะ ลูกค้าสามารถแอดไลน์มาขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะ รายการนี้รายการที่ 50 ค่ะ EP นี้ EP ที่ 336 นะคะ คลิปของฉบับวันที่ 28 ค่ะ เดือนมีนาคม ปี 2568 ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 081-493-9166 ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน QR Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกเก็บเงินปลายทางเพียง1รายการ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทาง2องค์ขึ้นไป แม่ค้าจัดส่งให้ฟรีนะ โอนก็จัดส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้านะ ไว้เจอกันใหม่กับ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ